ของกาเลชัน
ไข่เขา โอ้ยเฮียอันนี้น่ากลัวหนักกว่าเก่าอีก
ไม่พี่เดี๋ยวมันก็เป็นร้านกระจอดอุ้ย
อันนี้มันมีผีตัวอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นสไมลี่
สไมลี่
ไม่ใช่ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
เปิดไฟฉาย
เฮ้ยเราไม่ถามดีกว่าวะเดี๋ยวมันเหมือน spoil
อ๋อ
เปิดไฟฉายไม่ได้
ตรงนี้มีไฟฉาย ถ้าไม่เอาสองอันเลย ตรงนี้ตัวเดิมตัวเดิมแต่อร่อยกว่า
ไหนอะ
ไปไปไปพี่ไปไปไป
ไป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 
ชิวชิว
เฮ้ยเราติดอะไรโอ้ไอเวนเฮ้ยใครดันกู
เขาบอกว่าอย่าเหยียบโดนน้ำถ้าไม่อยากโดน
ใช่หรอ
อย่าเลยนะอย่าเหยียบน้ำ
ซ้ำ
เฮ้ยผมไม่มีไฟฉายผมต้องเดินตามใครสักคนนึง
โอ้ไฟฉายมีเหมือนไม่มีเลยอะ
เออหลีน้อยมาก
ไฟฉายเกมเนี้ยมีเหมือนไม่มี
โอ้ยบังอะไรวะ
ไฟฉายคือแบบโคตรขมิบอะ
ใครเหยียบน้ำ
เฮ้ยอะไร
พี่ผมเองพี่ปล่อยผมเข้าไป
ก็กลัวเหมือนกันด้วย
ผมกลัวละผมกลัวมากมัน
ต้องอย่าเหยียบน้ำนะครับทุกคนมันดัง กูพูดไม่ทัน
ทำไมห้ามเหยียบอ่ะ
ไม่มีผีแต่นี้ไม่มีผีโหพี่คิดดิ
อ๋อโอเค
โอเค
ไม่มีผีหรอโอเค
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใครมันวิ่งรอบนะ
ไม่มีไม่มีพี่คิดไปเอง
พูดแล้วมันยิ้มมันดู
เฮ้ยทำไมฟุกพูดย้ำอ่ะ มึงอย่าน่ะ
เชื่อกูแล้วไม่เชื่อใจพวกนักแล้วมึง impostor ปะเนี่ย
โอ้โหแล้ว
ทุกคนมารับหน่อย
กูกลับมาจุดเกิดเฉยเลย
เอ้าแล้วเดินตามมาอยู่เนี่ย
ไม่มีผีไม่มีผี
เอาคำนี้เดี๋ยวแล้วเราอยู่ไหนกันเนี่ย
ทุกคนคุณใครอะคุณใครอะ
เฮ้ย
นั่งสองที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 โอเคโอเค
เฮ้ยข้างหน้าใครอะ
อยู่ไหนกัน
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยใครอะนั่งสองทีดินั่งสองที
นั่ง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 
เฮ้ยนั่งเกินนั่งเกินนะใครอะ
กูนั่งเกินก็ผิด ฟุกเป็นไรฟุกตายเหรอ
ผมไม่ตายผมก็เดินอยู่กันพี่
โอ้ยโอ้ยอย่าปิดไฟมันมืด
เฮ้ยกูเปิดไฟฉายยังวะเนี่ย
มองพื้นนี่ลอง
หิวเลยอะ
ตรงนี้แหละ
ทำไมอะฟุกลอง
ตรงนี้แหละ
กูไม่มีไฟฉาย
เฮ้ยประตูเข้าได้ป่าวะ
โอ้โหมึงทำห้องแค่นี้มึงเอามาเก็บอะไรเนี่ย หน้าสั่น หน้าสั่น
พี่ตรงนี้ไม่มีผีตรงนี้ไม่มีผี
เราจะเอาตัว
ไป
โอ้ยเจอทางออกแล้ว
สวย
รอแล้วครับรอแล้วครับรอแล้วครับ
ไม่เท่าไหร่วะ
ใครเขามีมารยาทผิดประตู
คือ
ไปเลย
เราไม่กดกันนะ
เฮ้ยอ๋อ
เสียงน่ากลัว
ตกใจเสียงประตู
แต่เราแค่โชคดีพี่
อุ้ย
มันมีผีไหมมันตัวเดิมเลยแหละ
เฮ้ยดีว่ะแบบเนี้ยทางโล่งเนี่ย
จริงจริง
ตรงนี้ไม่มีผี
เย้
ไอ้ดีมเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยว สนุกจังโว้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยเจย
ให้กูเข้าไปให้กูเข้าไป
อุ้ย
เฮ้ยชนะแล้ววะ
ทางยาวเฟื้อยเลยเมื่อกี้
ชนะแล้วพี่ชนะแล้ววู้
ใช่หรอ
ใช่ ใช่ก็ใหญ่แล้ว
ใช่ก็
โอ้ my god
อยู่บนถนนกูต้องมาเดินไม่มีรถมารับกู
โอเคครับต่อไปนะครับ
เราต้องทำอะไรอ่ะเปิดทุกบานเลยเหรอ
คืออันนี้คือต้องคนที่แบบแข็งแกร่งมากได้เลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ว่า
ฮะ
ไม่ใช่มุกจริงจังไม่ใช่มุก
อะไรอยู่ข้างหน้าเฮ้ยเดี๋ยวมีใครหายไปคนนึง
ฮะ
ใครหายไปคนนึง
ใช่หรอ
เฮ้ยทำไมเรา
ดีมหล่อนปะเนี่ย
หายหนึ่งกึ่งเนี่ย
ใครหายครับ
เฮ้ยเฮียใครเปิดไป
ถือบัตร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 ครับถือบัตร
ชูสีชูสีดิ
นี่ครับชูชิชูชิ
อ๋อทางนี้เหรอ
เฮ้ยใครยืนตัวดำเหมือนกันอะ
เฮ้ยถือบัตรครับถือบัตร
เฮ้ยใครอะใครอะ
คุณใครอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันหันมา jump scare นะ
ผมไม่ฟุกดักกดรหัสอยู่ตกใจหมดเลย
อ๋อซุ่มหมอ
เฮ้ยอันนี้ผมทำไม่เป็น
เอ๊ะ
ไหนลองหน่อยลองหน่อยกดไงอะ กดไง
เหวแล้วฟุกดักยังทำไม่เป็นเลย
ใครดูเล่นอยู่อะ
กูจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยอะไร
โอ้โห จามเลยละ
อันนี้มันทำไงอ่ะ มีใครรู้บ้าง อันนี้มันต้องทำไงอ่ะ คือมันทำไงอ่ะ คือมันทำไงไอ้สัสเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีประตูที่มีเลขกับประตูที่ไม่มีเลขอ่ะประตูมันเรียงแบบว่าประตูหมายเลข7หมายเลข94หมายเลข37
มาดูกันประตูมีเลขอะไรบ้าง
แล้วก็ประตูหมายเลข4
ประตูเลขที่อยู่ทางที่เรามาหมดเลยมีเลขอะไรมั่ง
เนี่ยมันเริ่มที่0แล้วก็มา4ประตูที่เราออกมามันไม่มีเลขหรอ อ๋อประตูเราเป็นเลข1ใช่ป่ะมันเป็นขีดเดียวอ่ะ
0 1 4 3 7 9 4
7
7
เฮ้ย
0 1 0 1 4 4 9 4 3 7
ได้แค่อันเดียวเอง
0 4 6 7 ชมดชนิ37
ลองทำดูดิ
0 1 1 1 7 3 3 3 3 7
มันมีผีปะเนี่ยด่านเนี้ย
ไม่มี
พี่เราต้องปลดล็อกประตู
โอเคจะได้กล้าเดินเฮ้ยไม่ใช่จะได้ช่วย
มันมี4ประตูที่ยังไม่มีเลขข้างหน้าห้องอ่ะ
ไม่พี่อันนั้นมันด่านปลอดภัย
ฮะด่านปลอดภัยคืออะไร
ด่านต่อไป
ด่านต่อมันจะมีบางด่านที่แบบว่าเป็นแบบ safe แล้วมันก็จะมาว่ามาตรงที่นี่อีกรอบ
อ๋อ
งา
อันนี้
อุ้ยเมาส์กูเบิ้ล
เฮ้ยที่อะไรโอ้
พี่มันเป็นด่าน
LDA เราก็ต้องใส่อันนี้ให้ตรงกันนะครับนี่ผิดไปเลย error เลย
เนี่ยใช่พี่มันคือไอ้เลขพวกนี้คือมันคือด่านพี่แบบมัน backroom มันจะแบบมีเลเวลของมันใช่ไหมแล้วมันแบบว่า
แล้วไงอ่ะคือมันเป็นเลเวลแล้วมันทำไมอ่ะมันจะเปิดยังไงอ่ะ
หรือว่าห้องที่เราออกมามันมีคำใบ้หรือเปล่า ผมมาดูจุดที่เราออกมา
อ๋อ
เฮ้ยได้อันหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยด่านนี้ฟุกคือแบบไม่เฉิดฉายเลยอะ
แล้วมันเปลี่ยนทุกอันเลยวะพอเราตอบผิดแล้วมันเปลี่ยนเลยวะ
อย่า
ทุเรศมากอะ
เราจะต้องสุ่มไปเรื่อยๆหรอ
ได้เกมนี้มีแฉลงปะ
จะงัด
งัดแม่งเลยประตู
ไม่มีพี่ไม่มี
<laughs> หรือว่ามันเกี่ยวกับเนี่ยเห็นปะเวลาตรงซ้ายล่างอะคือจะบอกว่าเราเล่นมา45นาทีแล้ว
มัน slash noclip ได้ปะ
ไปไม่เป็น
นี่เราต้องอันนี้ก่อนมา อันแรกเนี่ยอันนี้
ไม่ดีนะ
นี่อันนี้อันนี้ นี่ อันนี้ปั๊บถูกแน่นอน หิวขนมจีนมาครับนี้
ขนมจีนอะไร
<laughs>
โอ้โห เปลืองมากเลยตอนนี้
ติดอยู่ตรงนี้นานมากอ่ะ
เปลืองพื้นที่มากเลย เปลืองฮาร์ดดิสก์จัดอะ
หายอัดก่อนไหมหายอัดก่อนไหมหายอัดฮะ
เฮ้ย ได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
อ๋อไม่ได้แค่เดียว
แต่รู้แล้วนี่
แต่ว่าเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วว่ามันต้องทำยังไง
เริ่มรู้ pattern มันใช่ไหม
เฮ้ย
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 อีกอันหนึ่งได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
สรุปมันคือเรียงยังไงอะ
เฮ้ย
มันคือเราต้องดูตามอันหลังอะแล้วก็จับคู่มันเอางงกันดิ
อ๋อ
เอา
โอ้มึงออฟฟิศคอมติดไฟก็ติดแต่ไฟมึงแรงแค่เนี้ยแล้วไอ้ด้านหน้าคืออะไรอะ
เฮ้ย แล้วกูไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยเฟฟ
เปิดไปเปิด ไฟเปิดไฟ
ลองมาดูกระจกดีดิ เฟฟ
ไหน
ในม่านนี่มีอะไรอ่ะเอ้าไม่เห็นเหรอ ในกระจกอ่ะ
ไหนอะ
เห็นแวบๆป่ะเมื่อกี้
กำแพงอ่ะในกำแพงอ่ะหันซ้ายดิมันเป็นกระจกหรือเป็นอะไรมันเหมือนมีคนเดินผ่านเมื่อกี้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันคือเงาสะท้อน
มันพี่
อ๋อ
คิดไปเอง
เออดีมึงหลอนน่ะ
มันไม่มีอะไร
พอฟุกดักพูดนี้กูเริ่มมั่นใจละกูไปละเปิดยังไง
ผมเปิดระบบให้ก่อน
โอ
เฮ้ย้
สวย
เฮ้ยนี่มันไอ้นี่แบ็ค
เนี่ย มัน มีคนเดินจริงๆนี่ได้เห็นไหม
มันไม่มี
มันมีคนเดินจริงๆไม่รู้
ไหนคนเดิน เอ้า
ง่ายๆพี่บอกอันนี้เราต้องดูรหัสตรงนี้แหละ
ว่าดีมหลอนวะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
It hurt you เนี่ย
อ๋อใส่ password
It hurt you is
อีงูพิษหรือเปล่า วะ
ยิงงู
สรุปเราต้องแก้ password ยังไงอะ
เอ้ยมันต้องไปกันหมดเลยนี่นะเพราะว่า แบบ
ไปด้วยครับ
เพราะว่ามันเป็นการวาร์ป เราใช่มันต้องวาร์ป
แสดงว่าไอ้ back ห้อง backroom มันคือห้องทดลองแน่เลยวะ
ใช่หรอทดลองอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เนี่ยก็เราว่า
กูเปิดประตูมาเจอคน
เหนื่อยวะ
พี่มันต้องมากันหมดพี่มันต้องมากันหมดใช่แล้วถูกต้องแล้ว
นั่งทำท่าจับกาก อยู่ไหนอยู่ห้องไหนอะห้องหนึ่งมันปิดไปแล้วอะ
พี่ก็เปิด
ก็เปิดดิ
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
เย้ย ห้องโถงอีกแล้วว่ะ พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
เยอะ
โอ้ยอ้าว
เอา
เรามาโหลดเกม
นี่ไง
อ้าวกลับมาที่เดิม
เฮ้ยห้องคุณวะ
เฮ้ย
นี่ไงเปิดแล้ว
ว้า
คุ้นจริงว่ะ
เอาไฟฉายมาถือมันก่อน
เดี๋ยวนะห้องคุณนะ
พี่
จริง
ห้องคุณนะ
อันนี้แหละ
เฮ้ยเหมือนเคยเล่นเหมือนเคยเล่น
เฮ้ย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 ใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
นี่แหละพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ใครครับชูป้ายชูเกียรตินะครับคนนี้
เฮ้ยมันต้องอยู่ในแสงใช่ปะอันนี้
อยู่ในแสงใช่
เฮ้ยเดี๋ยวใคร
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มีไฟฉายไหม
มีอ่ะพี่มีแต่น้ำต้มโอ
อันนี้ใครยืนอยู่ตรงประตูอันนี้ใครเนี่ย
เวฟ
เอ้ยผมมีน้ำ
ผู้หลังท้าย
อันนี้ฟุกเหรอ
อะไรผมมี
ใครเขาวิ่งไปก่อนเลยวะ
ใช่เหรอ
ดิบดิบดิบเอาไงเอาไง
เขาอยู่ไหนกันวะ
ไฟก็ไม่ขึ้นไฟติดรอบนี้วิ่งเลยนะพี่
ทุกคน
มันจะมีกระพริบเก๊ด้วยนะ
เอ้ามีไฟก็ไม่บอก
เอาแล้วเปิดไฟฉายแล้ว
มาวิ่ง
กระพริบเก๊กระพริบเก๊กระพริบเก๊
เอา เอาไงเอาไง
<laughs> ทำไมอยู่ๆเราก็เห็นพร้อมต้องกันว่าผมไม่เข้าใจ
กระพริบเก๊พี่
ก็พี่เก๊
ส่องไฟพี่
นี่รอบนี้เราจะวิ่ง
เฮ้ยบอกให้วิ่งเดี๋ยววิ่งเลยบอกให้วิ่งเดี๋ยววิ่ง
โอเคพร้อมกันนะพี่1
3 2
2 3
อ้าโอ้
เฮ้ย
โอ้ยกระพริบเก๋ไม่เป็นไร
เฮียเราไม่ได้ไปไหนกันแล้ววะพี่เอฟ
เอา
แตกหนึ่ง
เป็นไงล่ะดีแล้วเห็นไหมเรา save เนี่ย
กูไม่ได้ save กูป๊อตไป
ไอ้สองคนนี้อยู่ที่เดิมกันอยู่เลย
เหนื่อยพี่เหนื่อย
เราด้วยเดี๋ยว
เหนื่อยเหนื่อย
อ้าว มีเสียงคนตาย
โอ้โหเขาเปิดปิดประตูเหล็กเพลินเร็วคนเนี้ย
โอ้โหเฟฟ
อย่าขอร้องขอร้องละเอาจะไปชี้โย
โอ้ยอย่าไปจี้โอ
โอ้โ
โอ้
นมัส
ห
มันเป็น monster ที่มีแค่หน้านี่หว่า
ใช่มันคือสมัย
ไอตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวว่ะนะ
ตัวนี้คือสไมลี่พี่
ว่าปะเขาบอกว่าน่ากลัวไม่จริง
เราไม่ออกไปอะไม่เห็นนะ
มันกระพริบเก๋ดีหน้า
กระพริบหลอกมันกระพริบหลอก
ตกใจ
เมื่อกี้ใครบอกว่าอะไรนะ
กระพริบเกพี่กระพริบเกเอ้ยแต่ผมก็มาได้นะผมเล่นไป
มันอยู่ตรง
เขาตัวดีตัวไปปบมือเลย
เกมหมดเลย เฮ้ย ทำไมเห็นมันนั่งค้างอ่ะ
เออตัวฟุกนั่งอ่ะ
ฟุกทำไรอ่ะไอ้ฟุก
ผมกระพริบรัวๆมั้งมันเลยบัก
เฮ้ยเอา
ถามจริงว่ะ ฟุกนั่งแล้วแบบฟุกนั่งแล้วเหมือนวิ่งเลยอ่ะ
เออ
เอาชนะเลยโอ้ยกูจำได้เลยด่านเนี้ย
ไง
โห
พี่ไปฟันก่อนไปสเตนไปตรงนี้ได้พี่มันไป
ขวา
โอ้โห
เดี๋ยวมันไปตรงซ้ายแล้ว
เอาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ไปซ้ายแล้วไป
อ๋อปกติมันต้อง
เดี๋ยวนะ
ซ้าย
ไปขวา
ถือการ์ดดิถือการ์ดดิ imposter ปะเนี่ยถือการ์ดดิ
เออไอเนี่ยไม่ถือการดเลยยืนคอแข็งเลยนะมึงใครแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เกาหัวอยู่
ป่าตาอุตากือตาเตถือตาโมโหตาทำไมมันมืดจังเลย
เฮ้ยจ้า ระวังตัวกันไว้ให้ดีนะ
อุ้ย ถึงไร
เดี๋ยวมันจะมีไฟฉายให้เรา
ไม่มีไฟฉาย
เชื่อดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมทุกคนยืนนิ่งกูเห็นคนยืนนิ่ง
มันอยู่ไหนอะ
ไม่มีเลยพวกดาร์กมีไฟฉายไหม
กูหาทาง
พวกดาร์ก
ตรงไปตรงไปตรง
ไม่เจอ
มันมืด
ไปตรงไป
มัน
มาก
ตรงไปเรื่อยๆตรง
มืดเลย
อุ้ย
ไปเรื่อย
มันมืดอะกูไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกู
เฮ้ยเจอแสงหันหลังกลับมาหันหลัง
เดี๋ยวอันนี้กูย้อนกลับหรือกูตรงเนี่ย
เออกูไม่รู้เหมือนกันมันมืดไปหมดแล้วกูเดิน
นั่นดิ
เฮ้ยเหี้ยกูมาเหี้ยกูมา
เจอสอง
เฮ้ย
แล้วอันนี้ใครอะ
กูอยู่ทางไหน
เอ้าสองคนนั้น
วันนี้ใครอะ
เอาคนนั้นเขาเดินกลับหรือเปล่า
เฮ้ยเราอยู่ตรงแสงอะ
เฮ้ยพวกเองเดินกลับกันแล้ว
ไม่ผมก็อยู่ตรงแสง
เอาเหรอไอ้เชี่ย
อันนี้เพปอันนี้เพปปะ ดูป้ายดูป้าย
ตกใจ
เดินกลับมา
โอเค งั้นเราเดินตรงไปเพปเราจับมือกันไว้จับมือไว้เพป
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
จับมือกันไว้เพป
โอเคจับมือกัน
เฮ้ยนั่นไม่ใช่มือผมนั่นอย่างอื่น
ไม่ใช่หรอทำไมมันลื่นอ่ะ
มันลื่นอะไร
มันถุงเท้าผม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
วิ่งพี่วิ่ง
เสียง
วิ
เฮ้ยใครแซงอย่า
แล้วไม่บอก
่ง
แซงกูอย่าแซงกู
แล้วมาบอก
วิ่ง
ดิมไอ้ดิม
ไม่กระโดดแล้วก็เร็ว
ไอ้ดิมกูอยู่หลังท้าย
ไม่กระโดดแล้วก็เร็ว ไม่กระโดดแล้วก็เร็ว
กูอยู่ท้าย
อย่าทุก
กระโดดแล้วก็เร็ว
สุดกูอยู่ท้ายสุดกูเลี้ยวกูไป
อุ้ยหักซ้ายหักซ้ายทุกคนหัก
กูไปกูไป
เมื่อกี้ใครขัดขากู เมื่อกี้ใครกระชากเสื้อกูอย่าให้กูรู้นะ
โอเคพี่อันนี้
คิดคอเสื้อแทบขาดอ่ะ
อ๋อ จะปิดประตู
การ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พี่เวฟดึงเสื้อผมมา
ง่ายมากพี่ง่ายง่ายง่ายสุดๆเราก็แค่
ลิ้นกูพันไปหมดแล้วนะ
ต้องไปกดสวิตช์9อันใช่เลย
สวิตช์9 อัน
โอ
โอ้สบายแยกกันมันก็คนละปุ่มเลยปะ
้
โอ้ my god
มันกดยังไงอะมันค้าง
นี่ไงพี่มันเปิดประตูเขาต้อนรับเราแล้ว
ไหนอะประตูอะ
โอ้โห
นี่พี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนประตูไหนวะ
หลงธรรมชาติด้วยกูบอกเลยเมื่อกี้
<laughs> อันนี้จะมีใครมาหักคอไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีใครมาขอพี่มีแต่หมาพี่
โอเค
ฮะ หมาผีหรอด่านเนี้ยหมาผี
มันเป็นมันไม่ใช่หมามันเหมือนกับหมูมากกว่า
หมูผี
สรุปหมูหรือหมา
หมีผู
ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร
อ๋อนี่อ๋อสวิตอะ
อุ้ย อะไรอะ
ใจเย็นไว้
เปิด
สัตว์เอ้ย
เฮ้ยข้างในมีสวิตอะ
กูตกใจ
ใช่ปะวะ
มัน
ที่ช็อตทีหัวใจแทบบอด
มันยาเนี่ยว่ะ
สวิตอะนะมันจะอยู่ที่ เขียวๆอะ
มันต้องแดงๆไง
แดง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 ใช่มันจะอยู่ที่แดงแดงอะ
เฮ้ย
แดง
เฮ้ยเจอ
เจออะไร
อันนี้ซ้ำไหมอ่ะ
อันเก่าเหลือนใหม่อ๋อ
ไหนไหนไหน
นั่นเก่าอันนี้มันเขียวละ
อันเก่าอันเก่า
อ๋อเป็นแบบนี้หรอเป็นแบบนี้หรอ
อ๋อข้างบนจะบอกว่าเก่าหรือไม่เขียวหรือแดง
เขียวใช่เลย
เพิ่งรู้นะเนี่ย
อ๋อ อ๋อเปิดตรงนี้หรออ๋อกด F แล้วมันจะกดได้หรอ
อ๋อดูไฟบนหัวมัน
เฮ้ย เอานี่ไงเจอแล้วทุกคน
ไหนครับ
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มันมี
ก่อนกูเจอตัวอะไร
เป็นตัวไหนพี่
อุ้ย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 
ใช่ปะใช่ปะ
ตัวเรากระพริบกระพริบตา
อ๋อ
พับหลอนปะ
พี่หลอนพี่ต้องดื่มเกลือแร่เกลือแร่ใช่เลย
อ๋อ
อ๋อดื่มน้ำ
โอ้ติดแล้วเย้อะไรเฮีย
ใช่พี่เปิดแล้วเปิดประตูเปิดแล้วพี่ประตู
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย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 
เอาหลอนกันหมดแล้ว
ชิบหายแล้วไง
เออใครมีน้ำแอลมอนด์มั่ง
ขอด้วยครับ
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยประตูเปิดประตูอยู่ใครอะ
ขอน้ำด้วยครับ
นี่คามิ
เปิดประตูอยู่คามิหรอ
นี่ใครวะชูดิ
เราเอง
เดี๋ยวดูไป
อันนี้ใครครับอันนี้ใครครับ
นี่เวฟซี่
อันนี้ใครครับ
อ่า
ที่อยู่หน้าผม
ดิมี่เองครับ
นี่ครับน้ำนี่ครับน้ำนี่ครับ
ดูแบบจุ่มเลยเหรอ
ใช่
น้ำ
โอ้ยนี่ประตูใหม่เปิดแล้วนี่
นี่น้ำนี่น้ำครับ
มันมาทาง
เฮ้ยเข้าไงเปิดไงอะ
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
ไปย้อนพี่ต้องย้อนกลับไปนี่น้ำน้ำน้ำ
ไหนน้ำ
อ๋อ
ไปย้อนกลับสอนย้อนกลับไป
โอเค
ย้อนสอน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลอนอีแก้วหลอนอีแก้วหลอนอี
เพียบ
ทำไม
แก้ว
ลองโดนหักคอนะ
โอ้ my god
ซาวบิวมันดังขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยเสียงหมู
อุ้ย
เอา
โอ้ยหลอนอีกแล้ว
อ้าวกูตุยเลย
เสียงหมูฟุกรักทำไงอะ
เออนี่ไงมันไฟใช้มันใช้ไฟไล่ได้มันใช้ไฟไล่ได้
อ้า
เอ้ามีคนเป็นไรอะ
ผมตุยครับ
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
คามิก็ตุย หล่อนตุยกันหมด
สมอง สมองหมด
ต้องนั่งสู้กับมันเหรอแบบขวิดใส่มันเหรอหรือไง
ต้องฉาย
อุ้ย ตัวมันเป็นยังไงวะ
ไฟ
อุ้ยน่ากลัว
ไหนไหนไหน
โอ้โห
เมื่อกี้ใครเจอไม่เห็นมีหมูเลย
มันผมไม่แน่ใจว่าเป็นหมาหรือหมู
มันอุดอุดอะเสียงมันอุดอุดอะ
เออเสียงมันอุดๆนะแต่หน้ามันเหมือนหมาเลย
หมาหมูมนุษย์หมาหมู
หมาหมู
แล้วถ้ามันมาเยอะๆ
เอาเป็นหมามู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 
<laughs>
หมามูเล่นผิด
โอ้ยเฮียน่ากลัว
เฮ้ยคอมันยืดด้วย
อุ้ยพี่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 ไม่ใช่แล้วแบบนั้นไม่ใช่แล้ว
ใกล้เกินไป ใกล้เกินไปดีม
ตรงนั้นมันมีไฟช็อตด้วยเห็นปะ
โอ้ยโอ้ยเฮีย
ใช่ใช่เหยียบ แล้วกลายเป็นปุ๋ย
กูเข้าสมองกูเป็นอีกแล้วกูเข้าห้อง
ว้า
อีกแล้ว
อุ้ยน่ากลัวว่ะ
โอ้โหเฮียกลายเป็นก่อนเนื้อเลยแต่ละคนนะ
เหลือดีมคนเดียวนะตอนเนี้ย
อ๋อ อันนี้พวกสองศพนี้อันนี้สมองไหล ไม่ได้โดนหมากัด
โอเค
ตายเลยพี่ตายเลยมัน save มัน save
<laughs> ฟุกบอกกูเบื่อแล้ว
ตายพี่ตายพี่ตายแน่โอ้ หมาจ้องจะเล่นคุณอยู่
ล่าสุด
พี่
สาบแช่งแล้ว
<laughs>
ห
พี่โดนหมาแดงแน่
มาหมูหมาหมูหมูหมา
เก๋าเหรอ
พี่มันเดินเข้ามาได้พี่มันเดิน
ไอ้เหี้ยจัด
เรียบร้อยไอ้ดีมฟัด
พี่มันคือ
นี่ไง
กับหมา
เวลามัน stun ใช่ไหมมันจะเดินเข้ามานิดนึงแล้วไงมันก็จะ stun ต่อ
แล้วไม่บอกกูละ
มนุษย์หมาหมูอะ
ไม่ทันจะบอกพี่เดินเข้าไปก่อนแล้วพี่เดินไปใส่เดียวกับมัน
อ๋ออันนี้คือ save แล้วเหรอ
ใช่
save แล้ว
อ้าวทุกคนกลับ
ใช่
แต่เรา
มาแล้ว
สรุปแล้วกูต้องสู้หมายังไงนะ
เราต้องมีไฟฉายพี่
ใช่ เรา
ไปฉาย
คือถ้าไม่มีไฟฉายก็คือ
ซี่บงถิง
วิ่ง
ส่องหน้ามันเหรอ
มันมีไฟฉายอันเดียว
ใช่เอาทุกคนเป็นกันแล้ว
คือมันสมมติมีไฟฉายสองคนก็คือเราก็ต้องเล่นกันไฟฉายกันสองคนนั่นแหละแล้วให้อีกคน คนหนึ่งสองคนหนึ่งกดสวิตช์ก็ได้
เฮ้ยชิบหมาชิบหมา
หมามันหายไปได้ด้วยอ่ะ
อย่าเหยียบไฟฟ้านะเหยียบไฟฟ้าตายเลย
ทุกคนมีไฟฉายยกเว้นกู
อ๋อจะเหยียบพื้นที่มีไฟฟ้าด้วย
เพราะว่ามันช็อตอ่ะ
ได้เลย ตายคือตายเลยคือตายเลยทีเดียวตาย
โอ
อุ้ยนั่นห้มาอยู่นู่น
ยน่ากลัวใช่
มันช็อตอ่ะ
ปิดประตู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 
นั่นหมูพี่ไม่ใช่หมา
ระวังกันด้วยนะ
ปิดประตูได้ไหม น่ากลัวนะ
พี่ไปเกมนี้มันต้องกล้ากล้ากล้ากลัว
ว่าแล้ว
เฮ้ยเจ
เอากลัวๆอย่างเดียวไม่เอากล้าๆได้ปะ
เจ
เหมือนไททันเลยไม่มีใครสนใจมุก
เฮ้ย
แหม
ระวังเหยียบสายฟ้า
ถวายดวงใจ
มันจะวิ่งอีกหนึ่งครั้งมันจะวิ่งอีกหนึ่งครั้งมันจะวิ่งหนีแล้ว
เฮ้ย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 ชอเดี๋ยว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 
หมดแล้ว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 
อย่าเหยียบสายฟ้า
อย่านะ
ใช่สายฟ้า
โอ้โหตีนเป็นมนุษย์
เราด้วยเราด้วยเฮ้ยใครไป
ไม่ใช่ผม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 
เปิดประตูก่อนผมเข้าไปด้วย
ประตูประตูตรงนี้มีประตูตรงนี้มีประตูส่องหน่อยไม่มีไฟส่องหน่อยไม่มีไฟ
เอา
ตรงนี้มีหมาสองตัว
นำ เฮ้ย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 มันมา
โอเคพอไหมสำหรับประตูนี้ที่มีหมาสองตัว
พร้อมพร้อมพร้อม ไม่อาจจะมีหมาหนึ่งตัวแหละมัน
ผม
ลวงสายไฟสายฟ้าด้วยนะ
ย่อมเกิด
มีขวาหนึ่งตัว
ช่วยกันเบิ่งครับช่วยกันดู
มันยังไม่รู้ตัวว่าเราแอบมอง
เฮ้ยเราผม
แอบมอง
เฮ้ยเจอ
กดเองผมกดเอง
เธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่
หมามาแล้วหมามาแล้วหมากำลังเหยียบไฟฟ้า
ปิดไว้เออ
หนึ่ง สอง
ได้แล้ว
เอ
สาม
ฟขอไฟฉายหน่อยดิพี่เอฟ
ฮะ
ขอไฟฉายหน่อยดิกลัว
หมาอยู่มุม
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิเอาไปเลย
หมาอยู่มุมห้อง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหน
อยู่ห้องเนี้ยอยู่ห้องเนี้ยห้องเนี้ย
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
เนี่ยห้องเนี้ย
ห้องนี้มีหมา
เข้าไปเข้าไป
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเรามุดท่อไปล่อเธอ
เฮ้ยมันมีรูหมาลาหมู เฮ้ย มุดรูหมา
ที่เราปลดไปกี่อันแล้วนะเราปลดไปหนึ่งอันแล้วปะ
เดี๋ยวแล้วมันแว่ออกมาแล้วข้างหลังทำไงอ่ะ
ใช่
ก็ตาย
อันนี้ใครอ่ะ
แบบมันกลับรูไง
หมามันไม่ได้
ปิดประตูปิดประตูโอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูมุดรูมาคนเดียวไอ้เหี้ย
แล้วผมก็มาคนเดียวพี่ใจเย็นเอ้ยตอนผมเจอไฟฉาย
ดีม
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยอัน
ว่ะ
คา
นี้ใครเนี่ย
อันนี้ดีหมอ
มีมุดรูที่มีลูกศรนะ
เฮ้ยดีมเอาไฟฉายไปเลย
คามีมุดรูที่มีลูกศรนะ
ผมไปมุดรูที่มีลูกศร
ไฟฉายอยู่ตรงพื้นอะ
เว็บสองไหนไหนไหน
ทุกคนเข้ารูที่มีลูกศรมาเร็ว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 
นั่นนะตรงนั้นนะตรงนั้นนะ
ผมต้องถือให้พี่ใช่ไหม
โอเค ลุย
มาเร็วเร็วหมาไม่อยู่หมาไม่อยู่เข้ามา
โอเคโอเคโอเค
ไปดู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  มันมืดมาก
ระวังหมาระวังหมาชนหลัง
อยู่ตรงกลางอบอุ่นว่ะ
พี่ตรงนี้ไม่มีสวิตช์ตรงนี้ไม่มีสวิตช์
โอ้ แฮมเบอร์เกอร์
ตรงนี้ไม่มีสวิตช์ผมดูหมดแล้ว
อย่างนั้นเราต้องกลับไป
จะมีไฟฉายนะ
ผมมี
เฮ้ยพี่เอฟไปถ่าย
เฮ้ยไหน
ต้องตรงไปลึกๆเลยลึกๆเลยพี่
ไป พี่เอฟไป
ใช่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 
ไหน สายไฟไฟสายไฟ
ไฟสาย
สายไฟ
อันโอเคผม
อันนี้มัน save แล้วปะเราเปิดไปเยอะมากเลยนะ
เคยสอง มันทีละสาม
อ๋อสวิตช์ละสามหมอ
ทีละสาม
ห้องละสามเหรอ
เออใช่ใช่มันจะแบ่งเป็นแบบโซนๆสามสาม
อ๋อ
เฮ้ยอย่าลืมดูค่าสมองด้วยนะทุกคน
เราเปิดกันไปสองแล้วปะ
โอ้ค่าสมองต่ำ
เปิดไปสอง
เรายังไม่เจอน้ำแอลมอนเลยแต่ค่าสมองเราเริ่มต่ำแล้วตอนเนี้ย
มาก
ใครเขายืนหัวรู้วะ
ขาอันเดียว
วิรอยเท้าหมา
อันเดียว
เฮ้ยมันมีรอยเท้า เราตามรอยเท้าหมาไปไหม เฮ้ย
อะไรหายใจ
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
อยู่ไหนกัน อยู่ไหน
เราครบยังอ่ะเราครบยังอ่ะ
เฮ้ยหมามันเฮี้ยน
เฮ้ยใครเดินหนีไปคนเดียวอะ
ไปด้วย หมาตกมัน
ผมเองครับพี่
เฮ้ยนี่มันมีรูมันมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
ไปด้วย
มาเร็วมาเร็ว
ไม่เราต้องเข้าห้องหาสวิตช์
คามิ เฮ้ยนี่ใครวะ
พี่สวิตช์น่าจะอยู่ข้างในสุดสวิตช์
เฮ้ยระวังระวัง
ไล่มันไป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 
เฮ้ยระวังมันกัด เฮ้ย
ไปชิว
ใจกล้ามากใครวะ
สวยสวยสวย
ไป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 
ใจกล้ามาก
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โหมันรูตันมันรูตันมันรูตัน
เฮ้ย
เราต้องจุ
ส่องไว้ส่องไว้เฮ้ย
กหมา
ไปแล้ว
ส่องไว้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 
แสบตาดิแสบตาดิ
ไอ้พวกดักไปหาไอ้พวกดักไปหา
หัวมันสะท้อนแขนหัวมันสะท้อนแขน
สะท้อนแสงหัวล้านนี่ว่า
สะท้อนติอยู่ตัวทาติตัวเจ
หมาหัวล้าน
มันทางตันทางตัน
มันรูตันรูตันอย่าบอดี้
เฮ้ยไปเฮ้ยจอยมันวิ่ง
บอกแล้วว่าทางตัน
เข้าห้องไหมเข้าห้องไหมเข้า
มา
ไปนี่ไงห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหม
จอยเข้ารูเข้ารูเข้ารูก่อน หมาเปล่าวะ
ใครยืนล่อผีวะ
เฮ้ยหรือมันเปิดแล้วพี่
เออมันเปิดแล้วเปล่า
เดี๋ยวเราแบบ
เข้ารูไหนเข้าห้องไหน
เราอาจจะครบบ้านแล้วเราแบบลืมอ่ะ
ดีมเขาเข้ามาหมดแล้วอะ
เอาห้องไหนอะ
รูอะรู
ห้องนี้ห้องนี้
ไอ้โอ้โหตกใจเลย หัวใจกูจะวาย
นี่น่าตายเหรอ
เข้าไปไหน
เฮ้ยรถหมาเฮ้ยตรงนี้ก็มีหมา
อุ้ย
เฮ้ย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 โดนล้อมโดนล้อม
หลอน สมองหลอนแล้ว
ส่องไว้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 
ทุกคนสู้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 
พี่อย่าจุ่มอย่าจุ่มอย่าจุ่มหนาอย่าจุ่มหนา
เปิดเร็วเปิด
จะจุ่ม
ไอ้
มันหนีมันหนีมันไม่ได้บุกมันหนี
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนอันนี้อะไรวะอันนี้อะไรวะ
ส่องไว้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 คำ
อันนี้ตัวด
ไอ้ฟุกตะโกน
นี้ส่องไว้คำนี้ส่องไว้อย่าให้มันได้กลับนะ
เร็วสมองจะตายแล้วจะแล้ว
เรากำลังที่อยู่แก้ puzzle ตุ๊ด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 
โอ้ย
ตุ๊ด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 
กูแล้ว
เอา
<laughs>
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วทุกคนหมดแล้ว
ไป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 คามิไป
วัววิ่งจูวิ่งจูมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปทางไหน
เฮ้ยระวังไฟระวังไฟฟ้า
ไปตอนเดียว
ไป
มาดักมาดัก
เฮ้ยหมัดทะลุกำแพง
เฮ้ยเอาทางไหนอะเอาทางนี้
เฮ้ยมันขวางประตูระวัง
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ไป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 
เร็ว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 
จังหวะนัวดิพุ่งเข้ามาเลย
ไปทางไหนอะ
เฮ้ยน่าไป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  เออ
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ยเอารอดเราตายแน่เลย
ช็อกโกแลตจ้า
ผ่านแล้วพวกเรา
ไปแล้ว
เออ
กูตายอยู่คนเดียว
<laughs> เสีย
เฮ้ยเราผ่านไม่เป็นไร
ลูกดักไปทางไหน
ได้แล้ววะ
เย้ด่านต่อไป